สวัสดีครับวิธีการช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับแท็บเล็ต Huawei นั่นเองครับ นี่คือ HUAWEI MatePad Pro สิบสองจุดสอง นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ สีที่คุณจะสังเกตว่าเปลี่ยนไปชัดเจนคือสีของมันนะครับ คุณสมบัติต่างกันแค่ไหน และก็น่าใช้กว่าเดิมแค่ไหน พอแล้วไปรับชมได้เลยครับ สำหรับรอบนี้นะครับเรามาพูดถึงรูปลักษณ์ Design กันเลยนะครับ เพราะว่าการแกะกล่องนั้นอ่าเราไม่ได้รับกล่องมานะครับอ่ะตอนนี้เราอยู่กับ Huawei MatePad Pro สิบสองจุดสอง สองพันยี่สิบห้า นะครับ หน้าตานั้นน่ะคือตอนนี้ที่คุณเห็นนะหน้าจอเป็น Tandem Display นะครับ ขนาดอยู่ที่ สิบสองจุดสอง นิ้ว ความละเอียดนะครับ สองจุดแปด เค ครับ
Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ถือว่าเร็วที่สุดในแท็บเล็ตครับ
เรื่องของความสว่างแล้วก็การจัดการแสงสว่างถือว่าค่อนข้างทำได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับเรามาดูว่าส่วนต่างๆนั้นนะมันจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับด้านหน้านี้ตรงด้านล่างก็คือตรงควบคุมนะครับ ซึ่งสามารถที่จะตั้งค่าเกี่ยวกับฟังก์ชันต่างๆแบบนี้ แล้วก็จะมีกล้องหน้ามาให้ด้วยเช่นกันครับ กล้องหน้าจะอยู่ตรงกลางพอดีครับรอบตัวเครื่องนะครับ ขอเริ่มจากฝั่งซ้ายกันก่อน ฝั่งซ้ายจะมีลำโพงนะครับ มาให้แบบนี้สองรูนี่ แต่ว่าที่จริงมันคือข้างในสีนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม power พร้อมกับระบบสแกนลายนิ้วมือมาให้ครับสำหรับตัวนี้จะเป็นสีเขียวเท่านั้น ในฝั่งด้านบนนะครับ จะมีไมโครโฟนทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ที่จริงอ่ะข้างบนนี้สามนะครับ จะซ่อนอยู่ข้างล่างอีกหนึ่งนะครับ จะมีปุ่มปรับระดับเสียงมาให้ตรงนี้ครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ หรือว่าด้านขวามือจะมีนี่ครับลำโพงอีกสองจุด แล้วก็ ยู เอส บี Type C สำหรับซิงค์ข้อมูล และก็สำหรับในเรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆด้านล่างตรงนี้ไม่มีอะไรครับ ก็จะเป็นที่สำหรับในการวางกับตัวของ Huawei Guide Keyboard ซึ่งเดี๋ยวเราจะแนะนำกันต่อไป ด้านหลังนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือกล้องนั่นเองครับ กล้องปกตินั้นจะเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้จะเป็นกล้องวงกลมเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยกล้องจะมีความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลในตัวหลัก แล้วก็ตัวที่เป็นเลนส์มุมกว้างอยู่ที่
แปดล้านพิกเซล
หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันมีการเจาะรูไปหนึ่งรูนั่นคือไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแฟลชตัวนี้ก็จะเป็นแบบแฟลชคู่ที่เป็นแนวนอนแบบนี้นั่นเองครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นผิวที่เรียกว่าค่อนข้างมีความ glossy สูงนะครับทำให้มันดูมีความละมุนมากๆเลยทีเดียว โดยปกติแล้วอะ Huawei นะครับก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากพอสมควรไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รุ่นที่แล้วนะครับ และรุ่นนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับในเรื่องของคุณภาพเสียงกันนะครับ แต่ก่อนจะไปเขาบอกว่าน้ำหนักมันไม่ได้หนักนะครับ นี่คือแท็บเล็ตตัวหนึ่งที่น้ำหนักเบาที่สุดในโลกอีกตัวหนึ่งเลยครับ ทีนี้เรามารู้จักกับอุปกรณ์เสริมกันนิดนึงนะครับ ซึ่งแน่นอนครับมันคือสิ่งนี้ นี่คือ Huawei Guide Keyboard ครับ ซึ่งที่จริงมันก็คือตัวคีย์บอร์ดตัวเดิมนั่นแหละ แล้วก็สามารถที่จะปรับองศาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เราสามารถที่จะปรับตั้งเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่าเราจะพับแบบนี้นี่ให้ดูนะครับว่าถ้าพับในลักษณะแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการวางตัวแท็บเล็ตที่เป็นแบบสตูดิโอนะครับอ่ะตัวอย่างนะครับ สมมุติเราเอาวางแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไถเครื่องลงไปนะครับ คุณจะเห็นว่า เนี่ยคีย์บอร์ดกับตัวของ pad เนี่ยจะวางทับกันอย่างพอดีนะครับ พอดีเลยทำให้มันสามารถที่จะวางตำแหน่งได้ค่อนข้างเหมาะสมนั่นเองครับ ก็สามารถที่จะเอามาวาดเขียนได้ แต่ถ้าใครบอกเอ้ยไม่ชอบอะอยากให้วางเหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถวางได้นะครับ ก็จะต้องมีการดันเจ้าตัวของแผ่นปากกาออกไปข้างนอกนิดนึงเนี่ยก็จะสามารถวางในส่วนของแล็ปท็อปได้นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็สามารถปรับระดับได้ สอง ระดับนะครับ ก็จะเอาความชิดกับความกว้างเนี่ย ต่างกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับที่เป็น แนวนอนกันนะครับ ว่าแนวนอนเวลา insert ออกมาแล้วสวยงามขนาดไหนครับ
แต่ก่อนไปดู insert นะครับ เรามาดูเรื่องของการพิมพ์ ก็พบว่าในเรื่องของการสัมผัสคีย์บอร์ดนั้นถือว่าค่อนข้างที่จะสัมผัสได้ดีนะครับ แรงกดแรงต่างก็ยังคงเหมือนกับรุ่นที่แล้ว แต่แค่มีสกรีนไทยมาให้ อันนี้ถือว่าค่อนข้างดี แล้วก็มี feeling เหมือนโน้ตบุ๊กมากๆครับ
อีกอุปกรณ์เสริมหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะดึงเข้าฟีเจอร์เลยนะครับ นี่ก็คือ Huawei M Pencil ทรี มันก็คือตัวปากกาที่ออกแบบเพื่อรองรับแรงกดที่เรียกว่ามหาศาลมากเลยทีเดียวครับ ทีนี้ก็จะมาพร้อมกับในเรื่องของฟีเจอร์ตัวเครื่อง ฟีเจอร์ตัวเครื่องนั้นก็จะมาพร้อมกับ Harmony โอ เอส เวอร์ชัน สี่จุดสาม นะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็จะเริ่มจากตรงนี้ครับ Go Paint นะครับ คุณจะสังเกตว่าอันนี้คือเราวาดสำเร็จรูปนะครับ เนี่ย ถ้าเราสมมุติว่าเราเลือกเนี่ย มันจะมีการวาดสีน้ำมันที่มีการลงน้ำหนักได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะใช้นะครับ เรื่องของสีน้ำมันได้ แล้วก็มีการออกแบบ texture ให้หนักเบาแบบมากขึ้นหรือน้อยลงนะครับ สามารถที่จะทำได้นั่นเองครับ อันนี้ก็คือฟีเจอร์ที่หนึ่งนะครับ ฟีเจอร์ที่สองนะครับ อยู่ในโน้ตครับ โน้ตนะครับ โดยปกติแล้วอะเวลาที่เราเขียนธรรมดา มันก็ดูธรรมดาใช่ไหมฮะ แต่สมมุติว่าเราต้องการเขียนอย่างเช่นคำว่า hello นะครับ อย่างนี้ เนี่ย Hello World ปึ๊บ อ่ะ สมมุติว่าเราเขียนเสร็จปุ๊บเนี่ย เราต้องการวงนะครับ แบบนี้ตืด มันจะสามารถที่จะแปลงตรงนี้เป็นข้อความได้นะครับเนี่ยสามารถที่จะแปลงแบบนี้ได้ อาจจะเขียนตรงๆ หรือไม่ตรงเนี้ยมันก็จะแล้วแต่คุณเลยนะฮะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ พวกนี้เนี่ยสามารถที่จะทำงานได้อย่างลงตัวมากนะครับ และที่สำคัญครับ ตัวของปากกานั้นมีการอัปเกรด ซึ่งสามารถที่จะเลือกปากกาเพิ่มได้ตรงนี้ ส่วนรุ่นเก่านั้นอาจจะต้องรอสักครู่นะครับในการอัปเดตนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะเลือกแรงกดว่าจะเอาความไวของแรงกดประมาณไหนได้นะครับ มีหัวแปรงเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกสีได้ แล้วก็ตั้ง favorite ได้หมดเลยนะครับ เนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคในเรื่องของการใช้งานเกี่ยวกับปากกานะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีในเรื่องของปุ่มตรงนี้ครับ สามารถที่จะลากเส้นอะไรต่างๆได้นั่นเองครับ แล้วก็การทำงานต่างๆเนี่ยจะเริ่มเหมือนกับ พี ซี มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าอันนี้เขาต้องการให้สื่อสารว่าเป็น พี ซี ไปเลยนะครับ และต่อมานะครับยังมีอีกฟีเจอร์หนึ่ง สมมุติว่าเราต้องการที่จะเปิดหน้าจอพร้อมกัน สาม หน้าจอนะครับ เฉพาะตัวของ Harmony โอ เอส เวอร์ชัน สี่จุดสาม นะครับ เราแค่ลากบนสุดแล้วมันจะปรากฏหน้านี้ จากนั้นครับปล่อยปุ๊บนะครับ เราสามารถที่จะเอาโปรแกรมอื่นนะครับ มาใช้ เช่นเอา Facebook มาวางนะครับ แบบนี้ หรือว่าจะเอาอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ก็คือกดทางด้านข้าง แต่ถ้าเราปัดไปอย่างเงี้ย มันจะกลับไปหน้าเดิมนะครับ วางใหม่ครับ กดที่ Facebook ครับ Facebook เสร็จปุ๊บนะครับ เราสามารถที่จะแตะ นะครับ แตะข้างบนนี้ก็ได้นะครับ เพื่อจะกดคำว่า สลับหรือว่าเพิ่มนะครับ อ่ะ สมมุติว่าเรากดเพิ่มนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ พอกดเพิ่มนะครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือ เช่นเอาไฟล์มาอีกอันหนึ่ง นี่แบบนี้ เราสามารถสลับได้ สาม แอปพลิเคชันเลยนะครับ แบบนี้ครับ นี่คือการทำงานแบบ multitasking ที่เรียกว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ และถ้าสมมติว่าไม่เอานะครับ เราสามารถที่จะกดปิด แล้วก็เป็นหน้าต่างอื่นมาได้เช่นเดียวกัน ไม่ใช้นะครับ แค่แค่ปัดขึ้น แล้วก็ปัดขึ้นอีกทีหนึ่งก็สามารถปิดได้เช่นเดียวกัน อันนี้ถือว่าค่อนข้างโอเค และอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ คือเฉพาะของ Huawei เลย คือ ดับเบิลยู พี เอส Office นะครับ ซึ่งอันนี้มันจะทำงานกับตัวของ แท็บเล็ต รุ่นใหม่ๆของ Huawei ได้นะครับ ทำให้เราสามารถที่จะพิมพ์งานได้จริงๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะควบคุม control ได้แบบจริงๆเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าจะดีกว่านั้นอาจจะต้องใช้คีย์บอร์ดที่ค่อนข้างเหมาะสมนะครับ คีย์บอร์ดก็คือตัวของโปรแกรมนั่นเองครับ เพื่อจะทำให้การเปลี่ยนภาษาไทยนั้นนะทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอะไรสิ่งที่เป็นใหม่ๆนะครับ ที่เหลือก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ สามารถโหลดโปรแกรมผ่านตัวของ แอป Gallery ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะติดตั้งระบบ Google อะไรต่างๆได้แบบจำลอง แล้วก็นอกจากนี้ในส่วนของฟีเจอร์กล้องนะครับ ฟีเจอร์กล้องนั้นก็มีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ โดยกล้องซูมได้สูงสุด สิบ เท่านะครับ วิดีโอของกล้องหลังนั้นสามารถที่จะถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค นะครับ แล้วก็จะมีโหมดต่างๆโหมด Pro โหมดสติกเกอร์ พาโนรามา เอกสารนะครับ มีมาให้ แล้วก็สามารถที่จะแต่งภาพสวยก็คือทำ beauty ได้นะครับ แต่ว่าจะไม่มีละลายหลังเกิดขึ้นนั่นเองครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในเรื่องผลงานภาพนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะว่าเราอาจจะได้ไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับ เพราะว่าเครื่องมันค่อนข้างที่จะใหญ่ก็เลยทำให้บางทีนั้นอาจจะได้แค่บางสถานการณ์เท่านั้น พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมภาพกันเลยครับ อันนี้ครับเราลองซูมนะครับ จากตัวของ Huawei MatePad สิบสองจุดสอง นะครับ ก็จะเริ่มจากระยะ Ultra Wide ครับ มาระยะที่หนึ่งครับ แล้วก็สามารถซูมได้สุดๆนะครับ ระยะที่หกครับ สำหรับกล้องหน้านะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ กล้องหน้ายังคงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าสามารถที่จะทำให้เป็นแฟลชแบบสว่างได้ด้วย
สำหรับวันนี้นะครับก็คือในการถ่ายในที่แสงน้อยของ Huawei MatePad Pro สิบสองจุดสอง นิ้วนะฮะ พูดเลยครับว่าถ้าไม่มีไฟช่วยก็จะมืดนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าถ้าสมมติตรงนี้คือไม่มีไฟนะครับเนี่ยเสียงออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คือหน้าผมจะมืดไปเลยนะ
สำหรับ Benchmark นะครับ อันนี้เราก็จะมีการขึ้นสเปคให้คุณดูด้านล่างด้วยนะครับ ว่ามันใช้ขุมพลังอะไรบ้างนะครับ ก็ขอเริ่มต้นกับ AnTuTu ก่อนนะครับ AnTuTu นั้นทำได้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนนอันนี้เป็น performance นะครับ ก็จะอยู่ประมาณแบบนี้นั่นเองครับ Geekbench หก นะครับ performance นะครับ ก็คือ Single Core หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด Multi Core ทำได้ที่ สี่พันแปดร้อยเจ็ด คะแนน ส่วนของ พี ซี Mark ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ ก็ถามว่าสูงไหม ถือว่าใช้ได้เลยครับ ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด แล้วก็สามารถที่จะเล่นอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวครับ Speed Test นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะ Speed Test ตัวนี้นะครับ ก็ จะเป็นเทคโนโลยี Wi-Fi เจ็ด แล้วนะครับ พอเป็น Wi-Fi เจ็ด การเห็น Wi-Fi หก นั้นอ่ะพันหนึ่งพอดีตามความเร็วที่เรา test ได้นะครับโดยปกติถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปเลยครับ ทั้งอัปโหลดและดาวน์โหลดครับ ความเร็วก็ถือว่าทำได้สูงมากๆเลยทีเดียวครับ ฟีเจอร์การเล่นเกมนะครับ แค่ปัดลงมาจากข้างล่างนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของโหมดเร่งนะครับ แล้วก็เพิ่มความต่อเนื่องในการเล่นเกม มีการอัดหน้าจอและฟีเจอร์อื่นที่เรียกว่ามาครบ แต่ถ้าบางเกมไม่มานะครับ อาจจะต้องมีการโยกเข้าไปในตัวของเกมนะครับ ในเรื่องของตัวล็อกอินอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการทำด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับการเล่นเกมกันนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรกับสองเกมครับ เกมนี้ก็คือ Asphalt เก้า และก็ Racing Master เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาทดลองเล่นเกมกันนะครับ เกมที่เราจะเล่นเป็นเกมแข่งรถทั้งคู่นะครับ จะเริ่มจาก Asphalt เก้า กันก่อนนะครับ ซึ่งผลที่ได้นะครับ จากเรื่องของการประมวลผลกราฟิกนะครับ ถือว่าทำได้เร็วนะครับ แล้วก็ refresh rate ของมันค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าหน้าจอตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นแท็บเล็ตตัวหนึ่งที่สเปคหน้าจอโหดใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ อย่างไรก็ตามครับสำหรับคนที่สงสัยว่า เอ้ยแท็บเล็ตมันเป็น Wi-Fi นะ มันจะใช้นำทางได้ไหมใช้ได้นะครับ เพราะว่ามีการแค่เชื่อมต่อกับ cellular เท่านั้นก็สามารถที่จะใช้นำทางได้แล้วนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกับ Racing Master ต่อเลยนะครับ ว่า Racing Master นั้นออกมาจะเป็นอย่างไรกันนะครับ
Stay calm when you spin and countersteer.
Stay behind the car in front. We can do it.
ในเรื่องแบตเตอรี่นั้นก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะ Huawei นั้นให้มาถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ครับ ถือว่าเยอะมากๆ แล้วยังสามารถที่จะใช้งานทั้งหมดประสิทธิภาพนะครับ ประหยัดพลังงาน สามารถแสดงผลเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเรียกว่ามาแบบครบๆเลย สามารถที่จะตรวจสอบสภาพของแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรระบบการชาร์จอะไรต่างๆนะครับ ก็มีมาให้แบบครบครันเลยทีเดียวครับ รวมถึงในเรื่องของว่าเราเปิดหน้าจอนานขนาดไหนนะครับ ในส่วนเรื่องของการใช้พลังงานในวันนี้แบบ Day one นะครับ ก็จะมีการทั้งเล่นเกม มีทั้งเรื่องของ การใช้เกี่ยวกับชาร์จไฟดาวน์โหลด แล้วก็เล่นโซเชียลนะครับ เพราะว่าเนื่องจากวันนี้เป็นวันเสาร์ก็เลยจะเป็นวันที่ผมจะไม่ได้พิมพ์งานอะไรนะครับ ก็เราใช้หน้าจออาจจะอยู่ที่ประมาณช่วง สอง ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าการใช้แท็บเล็ตนานนั้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือปวดตานะครับ เพราะว่า ตัวของหน้าจอนั้นถ้าเราเพ่งบ่อยๆ มันก็จะมีปัญหาต่อให้หน้าจอเป็น tandem แล้ว แต่ว่าภาพรวมนะครับในเรื่องของการใช้งานเนี่ยตอนนี้แบตเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าก็ยังสามารถลากใช้งานต่อได้ โดยสามารถใช้งานต่อได้อีก ห้าสิบสอง ชั่วโมง โอ้โห แบตอึดเหลือเกินนะครับ สำหรับ พี ซี Mark นะครับ Huawei MatePad Pro สิบสองจุดสอง นะครับทำได้ที่ ห้า ชั่วโมง ห้าสิบ นาที อันนี้เปิดหน้าจอเต็มนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าใช้ตัวของ Adaptive Brightness นะครับ ก็จะสั้นกว่านี้ครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการชาร์จกันนะครับ ตอนนี้เราเสียบโวลต์มิเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ กับที่ชาร์จของมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวนี้จะชาร์จไฟได้เท่าไหร่นะครับ สเปคเคลมว่า หกสิบหก นะครับ อ่ะ ตอนนี้เสียบเรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้นนะแบบนี้นี่ครับ เราสามารถกด Super Charge ได้นะครับ นี่ ก็คือเอาง่ายมันคือวิ่ง หกสิบหก นั่นแหละครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้คืออยู่มันช่วง ห้าสิบ แล้วนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ แบบนี้ นี่ครับ ก็คือมันชาร์จเร็วแน่นอนครับ ทีนี้เดี๋ยวเราดูว่าเมื่อแบตเตอรี่มันมีขนาดที่ใหญ่นะครับ มันจะใช้เวลาในการชาร์จนานแค่ไหนนะครับ ก็มันไม่ได้บอกว่าชาร์จประมาณเท่าไหร่ แต่ผมคำนวณไว้ว่าประมาณน่าจะประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ ในการทำให้แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์เต็มนั่นเองครับ ถือว่าเร็วมากครับ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Huawei MatePad Pro สิบสองจุดสอง สองพันยี่สิบห้า เขาบอกว่าหน้าตาแม้ว่าจะดูคล้ายเดิม แต่ว่าสิ่งที่ข้างในนั้นเปลี่ยนนั้นก็เปลี่ยนถือว่าเยอะอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบ multitasking การได้ Huawei Guide Keyboard ที่มีสกรีนไทยมาแล้ว และที่สำคัญที่สุดครับ ปากกานั้นมีความที่แรงกดนั้นค่อนข้างเยอะ ฟีเจอร์ต่างๆที่ออกแบบเพื่อในการใช้งานที่เรียกว่าอเนกประสงค์มากขึ้น และแน่นอนครับราคาของมันที่เรียกได้ว่าเป็นมิตรหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับ ใครที่สนใจนะครับแท็บเล็ตตัวนี้จะวางจำหน่ายแล้วอย่างเป็นทางการในตอนนี้นะครับ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่น เจ็ดเดือนเจ็ด ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมไปจับจองกันนะครับ ว่าเอ้ยแท็บเล็ตตัวนี้มีคุณสมบัติที่ดีอย่างไร และน่าใช้กันแค่ไหนนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และในผู้บริคอมสำหรับบอกครับ